บทที่สิบแปด ข้าจะดูแลพี่สาวเอง ลินซีอิงตื่นมาอีกทีตอนช่วงค่ำๆเพราะเสียงเรียกของจินหลง นางจึงรีบส่งเสียงตอบกลับไปทันที ข้าอยู่นี่ ข้าเรียกตั้งนาน แต่พี่สาวไม่ยอมตอบ ขอโทษด้วย พอดีข้าเผลอหลับไป เจ้ามีอะไรหรือเปล่า หรือว่าเจ็บแผล ด้วยความเป็นห่วง นางจึงเข้าไปดูเขาในห้อง ข้าไม่ได้เป็นอันใด แค่เห็นว่าพี่สาวเงียบไปนาน ข้าจึงเป็นห่วง แววตาของเด็กชายตัวน้อยสื่อออกมาเช่นนั้นจริงๆ หลินซีอิงจึงอดไม่ได้ที่จะลูบหัวเขาอย่างเอ็นดู ขอบใจเจ้ามากที่เป็นห่วงข้า แต่ข้าไม่เป็นอันใดเจ้าไม่ต้องเป็นกังวล จะไม่เป็นกังวลได้อย่างไร ข้าเรียกตั้งนาน ท่านไม่ยอมตื่น แสดงว่าหลับลึกมาก ท่านสบายดีจริงๆหรือ เขายังไม่วางใจง่ายๆ หลินซีอิงจึงยกเหตุผลเดิมมาอ้าง เรื่องหลับลึกมันเป็นธรรมดาของคนมีครรภ์ ข้าไม่เป็นอะไรหรอก เป็นธรรมดาของคนมีครรภ์อีกแล้วหรือ การมีครรภ์ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ เขาบ่นพึมพำออกมาทำเอาหลินซีอิงส่ายหัว ท่าทางของเขาดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัวจริงๆ เจ้ารอสักครู่นะ ประเดี๋ยวข้าจะไปทำอาหารเย็นมาให้ ไม่ต้องลำบากหรอก ข้าไม่หิว ไม่หิวก็ต้องกิน เสร็จแล้วจะได้ดื่มยา น้ำเสียงของหญิงสาวดูจริงจังขึ้นมาทันที ทำเอาเด็กชายพยักหน้าเงึกงัก ไม่กล้าแสดงอาการดื้อรั้นอันใดอีก อาหารเย็นของวันนี้เป็นโจ๊กง่ายๆ ทั้งนางและจินหลงกินเหมือนกัน พอกินเสร็จนางก็ให้เขากินยา เช็ดเนื้อเช็ดตัวทำความสะอาดแผล จากนั้นก็ไปจัดการตัวเองพักหนึ่ง และกลับมาด้วยเสื้อผ้าที่สวมใส่สบายสำหรับเข้านอน หานจือหลงหันมาเห็นนางก็นิ่งค้างไปชั่วขณะ แต่หลินซีอิงในตอนนี้กลับต่างออกไป การวางตัวที่ดูปล่อยวาง สีหน้าแววตาอ่อนโยน ทำให้เขารู้สึกว่านางงดงาม จนยากจะละสายตา แม้นางจะทาผิวด้วยยางไม้ จนดูผิวหมองคล้ำหยาบกร้านก็ตามที เสี่ยวหลงจะเป็นอันใดหรือเปล่า ก็ไม่นี่ ยายพี่สาวถามเช่นนี้เรา พอถูกนางถามและยื่นมือมาแตะตัว เขาก็สะดุ้งและรีบพูดปฏิเสธออกไป ก็อยู่ๆเจ้านิ่งไปไม่ไหวติง ข้าก็คิดว่าเจ้าเจ็บแผล ข้าไม่ได้เป็นอันใดหรอก หานจื้อหลงบอกปัด รู้สึกกระดักอายขึ้นมาที่หลุดอาการออกไปเช่นนั้น ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว หลินซีอิงคลี่ยิ้มโล่งอก ก่อนจะขึ้นไปนอนบนเตียงข้างๆกับเขา พี่สาวนอนติดขอบเตียงเกินไปหรือไม่ ขยับเข้ามาอีกนิดเถิด ถ้าข้าขยับเข้าไปอีก จะเบียดเจ้าจนเจ้าเจ็บแผลเอาได้นะ ข้าดีขึ้นแล้ว ไม่เจ็บหรอก ท่านนอนชิดขอบเตียงเช่นนั้น หากหล่นจากเตียงไปจะทำเช่นไร ก็ได้ ช่วงนี้ทนอึดอัดไปก่อนนะ ช่างไม้ที่ข้าสั่งไปทำเตียงยังทำไม่เสร็จ ต้องรออีกสี่ห้าวัน ก่อนหน้านี้นางอยู่คนเดียวจึงมีห้องนอนเตียงเดียวเท่านั้น ฉะนั้นหลังจากที่ออกปากยินยอมให้เด็กชายอยู่ด้วย นางจึงแวะไปสั่งทำเตียงกับช่างไม้ ก่อนออกไปนอกกำแพงเมืองในช่วงกลางวันที่ผ่านมา นี่ข้าต้องแยกห้องกับเจ้าหรือ เด็กชายตัวน้อยถามขึ้น น้ำเสียงของเขาดูตกใจมาก ราวกับว่าเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าตนต้องแยกไปนอนอีกห้อง ก็ใช่นะสิ นอนด้วยกันเช่นนี้เจ้าไม่อึดอัดหรือ ไม่ หรือว่าพี่สาวอึดอัดและรังเกียจข้า เจ้าคนนี้นี่ ดูคิดเขาสิ ข้าไม่ได้รังเกียจเจ้าสักหน่อย เช่นนั้นนอนด้วยกันเถิด ก็ได้ นอนด้วยกันก็นอนด้วยกัน ลินซี่อิงคิดไปว่าเขาเพิ่งผ่านเรื่องเลวร้ายมา ดังนั้นการนอนคนเดียวอาจจะไม่ง่ายสำหรับเขา นางจึงไม่ปฏิเสธ ดียิ่ง พี่สาววางใจเถิด ข้านอนเรียบร้อยมาก ไม่ดิ้นไม่รบกวนท่านแน่นอน หานจื้อหลงยิ้มกริ่มอย่างพึงพอใจ เขาอยากนอนร่วมห้องกับนาง เพราะเขารู้สึกว่าการตั้งครรภ์ไม่ใช่เรื่องง่าย นางควรได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด อืม แล้วนี่ข้าต้องเล่านิทานให้เจ้าฟังก่อนนอนหรือไม่ ข้าไม่ใช่เด็กนะ หานจื้อหลงสวนกลับทันที ทำเอาหลินซื่ออิงหัวเราะคิกคักออกมา <laughs> ก็ได้ก็ได้ เจ้าไม่ใช่เด็ก แต่ถ้าอยากฟังก็บอก ข้าพอจะนึกออกอยู่บ้างเรื่องสองเรื่อง ก็บอกแล้วว่าข้าไม่ เอ่อ ก็ได้ เล่ามาเถิด หานจื้อหลงในร่างเด็ก กำลังจะปฏิเสธเสียงขึงขัง แต่แล้วอยู่ๆก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่ากำลังจะได้สัมผัสกับการเอาใจใส่จากนาง ถือว่าเป็นเรื่องดีไม่ใช่หรือ จึงออกปากให้นางเล่า เด็กหนอเด็ก อยากฟังก็ยอมรับมาตั้งแต่แรกก็ได้ ไม่จำเป็นต้องวางท่าหรอก อืม ข้าอยากฟัง พี่สาวเล่ามาเถิด เรื่องมีอยู่ว่ามีปีศาจงูขาวตัวหนึ่งบำเพ็ญตบะมานับพันปี ลินซี่อิงเล่าน้ำเสียงสูงบ้างต่ำบ้าง ชักชวนให้เด็กชายสนใจ ซึ่งมันก็ได้ผล เรื่องนี้หานจือหลงไม่เคยได้ยินมาก่อน เขาจึงสนใจฟังมันจริงๆ และยิ่งเล่าไปก็ยิ่งดึก คนฟังควรจะง่วง แต่เผอิญเขากลับฟังแล้วตั้งข้อสงสัยตามเสียนี่ แล้วนางต้องถูกขังอยู่เช่นนั้นหรือ เขาถามเมื่อนางเล่าถึงตอนที่ปีศาจงูขาวถูกขัง หากแต่พอถามไปแล้วนางกลับเงียบไม่ตอบ เขาจึงหันไปมอง และแสงสลัวจากโคมไฟก็ทำให้เห็นว่านางชิงหลับไปเสียแล้ว อะไรกัน เจ้าเล่ากล่อมข้า ใหญ่เจ้าเป็นฝ่ายหลับไปเช่นนี้เล่า หานจื้อหลงส่ายหัวและบ่นพึมพำออกมา แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ใช้โอกาสนี้นอนจ้องมองนางอยู่พักใหญ่ จนในที่สุดก็ฉวยโอกาสยื่นมือไปสัมผัสท้องกลมโตของนาง ตุบ ดวงตาของเขาเบิกกว้างขึ้นทันที เมื่อรับรู้ถึงการดิ้นของลูกน้อยในท้องของนาง และพอแรงดิ้นเบาๆนั้นทำให้ความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ก่อเกิดขึ้นในอก ทั้งรู้สึกประหลาดใจ ยินดี และเอ็นดู เจ้ามีแรงดิ้น แสดงว่าเจ้าแข็งแรงดีใช่หรือไม่ แม้จะออกปากถามออกไป แต่เขาไม่คิดจริงๆหรอกว่าลูกในท้องจะตอบกลับมา ทว่า ตบ ลูกในท้องของหลินซีอิงดิ้นตอบรับทันที ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นตรงตำแหน่งเดียวกับที่มือของเขาสัมผัสด้วย ทำเอาหานจือหลงยิ้มกว้างออกมาทันที เจ้าตอบพ่อหรือ ตบ เจ้าตัวเล็กในท้องดิ้นอีกครั้ง ราวกับกำลังจะบอกว่าที่เขาเข้าใจนั้นถูกแล้ว ลึกๆหานจือหลงเข้าใจว่ามันเป็นเพียงความบังเอิญ แต่เขากลับไม่อาจหุบยิ้มได้เลย ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับแม่เจ้าเลยที่ต้องอุ้มท้องเจ้า ฉะนั้นเจ้าต้องเป็นเด็กดีนะ อย่าดื้อกับแม่เจ้า เขาลูบท้องของหลินซีอิงไป ก็พูดสั่งสอนเจ้าตัวน้อยข้างในไปพลาง คิดไปว่าการมีลูกมันก็ไม่ได้แย่ ในทางกลับกันมันดีกว่าที่เคยคิดเอาไว้เสียอีก รุ่งเช้าวันต่อมา หลินซีอิงตื่นแต่เช้าทุกวัน พอหันไปเห็นเด็กชายที่นอนข้างๆยังคงหลับอยู่ด้วยท่าทางเรียบร้อย เหมือนตอนเข้านอน นางก็คลี่ยิ้มออกมาอย่างเอ็นดู ก่อนจะลุกขึ้นจากเตียงไปล้างหน้าล้างตา และทำกิจวัตรประจำวันหนักเช่นทุกวัน จบจนช่วงสายหลังจากที่ดูแลจินหลงเสร็จ นางก็หาทางขยายฐานพลังธาตุอีกครั้ง จนได้รู้ว่าตอนนี้พลังของนางพ้นระดับแรกเริ่มมาแล้ว จึงมีความสามารถบางอย่างที่เหนือชั้นกว่าเมื่อก่อน ทำเอานางรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะไม่เพียงทำให้ต้นไม้เคลื่อนไหวเป็นอาวุธได้ ยังสามารถกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมได้อย่างละเอียด ยกตัวอย่างเช่น หากได้รับเลือดของคนที่มีสายเลือดเดียวกัน ก็ให้ยอมรับคำสั่งของคนคนนั้นเป็นลำดับที่สอง รองลงมาจากผู้สร้าง หากไม่ได้รับการกระตุ้นใดๆ ให้อยู่ในสภาวะจำศีลเหมือนต้นไม้ธรรมดาต้นหนึ่ง หลินซีอิงจึงตั้งใจว่าจะเปลี่ยนต้นไม้ในเมืองนี้ให้กลายเป็นทหารพฤกษาของนางไปทีละต้น สำเร็จเมื่อใด อย่าว่าแต่นักฆ่าที่จะมาตามเสี่ยวหลงมาเลย หลงออกข้าก็ไม่กลัว หลินซีอิงพึมพำออกมาอย่างติดตลก เพราะในความจริงนางเอาชนะได้แค่คนที่ไม่มีพลังธาตุเท่านั้น เนื่องจากพลังของนางไม่ได้สูง ทหารพฤกษาแต่ละตนสู้ได้ต่อเนื่องเต็มที่ก็เพียงแค่ครึ่งเคอเท่านั้น ต่อให้สร้างเป็นกองทัพก็คงจะรับมือระดับหลงอองที่มีพลังธาตุสายฟ้าขั้นสูงไม่ได้นาน ซีอิง เจ้าอยู่หรือไม่ เสียงคุ้นหูดังมาจากประตูหน้า ทำให้หลินซีอิงที่กำลังเปลี่ยนต้นหนามดำให้กลายเป็นทหารพฤกษา ต้องรีบหยุดมือ พี่ชายเซียวมีอันใดหรือ นางถามหลังจากที่เปิดประตูออกมาพบอีกฝ่าย ข้า ข้าแวะมาดูว่าเจ้าขาดเหลืออะไรหรือไม่ ขอบคุณพี่ชายเซียวที่เป็นห่วง แต่ข้าไม่ได้ขาดเหลืออันใด เช่นนั้นหรือ แล้วนี่เจ้าจะตักน้ำหรือไม่ ข้าทำแทนเอง ที่พี่ชายเซียวตักให้เมื่อวาน ข้ายังใช้ไม่หมดเลย พี่ชายเซียวบอกข้ามาตามตรงดีกว่า ท่านมีจุดประสงค์อื่นหรือเปล่า หลินซีอิงตัดสินใจถามออกไปตรงๆ พอท่าทางของอีกฝ่ายดูแปลกไปกว่าครั้งก่อนๆ เอ่อ ซีอิง เมื่อวานข้าเล่าเรื่องเจ้ากับน้องชายของเจ้า ให้พ่อแม่ข้าฟัง เอ่อ พวกท่านคิดว่าเจ้าควรมีใครสักคนดูแล พวกท่านไม่รังเกียจเจ้านะ แล้วหลินซีอิงมองอีกฝ่ายด้วยแววตางุนงง คิดตามไม่ทันว่าเขามีจุดประสงค์ใดกันแน่ ข้าเองก็ไม่รังเกียจเจ้า พอเซียวเหวินพูดประโยคนี้ออกมาก็มีเสียงตกแตกดังมาจากในเรือนทันที ซีอิง ไม่ต้องการเจ้า นางมีข้าแล้ว เสียงเล็กๆตะโกนออกมาอย่างเกรี้ยวกราด อย่าว่าแต่เซียวเหวินตกใจ ลินซีอิงเองก็เช่นกัน เซียวหลง พี่สาว อย่าเพิ่งรีบร้อนเลย เชื่อข้าเถอะ เด็กชายพูดขอร้องด้วยน้ำเสียงเป็นกังวล ลินซีอิงจึงฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า พอได้นางช่วยเอาไว้ เด็กชายจึงยึดติดกับนาง คงคิดว่าหากนางมีสามีใหม่แล้ว ตนเองจะถูกทอดทิ้งแน่ๆ ขอบคุณพี่ชายเซียวที่มีไมตรี แต่ท่านก็เห็นแล้วว่าน้องชายของข้าไม่ยินดี เขาห่วงข้ามาก กลัวว่าข้าจะได้สามีไม่ดีอีก นางหันไปบอกป่าเซียวเหวิน ไม่ใช่เพียงเพราะห่วงความรู้สึกของจิ้นหลงเท่านั้น นางเองก็ห่วงความรู้สึกของลูกที่กำลังจะเกิดมาด้วย อีกทั้งนางไม่เคยคิดเกินเลยกับเซียวเหวินไปมากกว่าสหาย เจ้าคิดว่าข้าเป็นคนไม่ดีหรือ น้ำเสียงของเขาฟังดูแล้วผิดหวังไม่น้อย ข้ารู้ดีว่าพี่ชายเซียวเป็นคนดี เพียงแต่ตัวข้าเองก็ไม่ได้คิดกับท่านไปมากกว่าพี่ชายที่เคารพนับถือ ก็ได้ ข้าเข้าใจแล้ว แต่ว่าเจ้าสามารถพิจารณาข้าได้นะ ข้ายังไม่ได้แต่งงาน เซียวเหวินไม่บีบบังคับหรือพูดให้นางหนักใจ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ลืมพูดเสนอตัวทิ้งท้ายเอาไว้ อืม ข้าขอบคุณพี่ชายเซียวอีกครั้ง เช่นนั้นข้าไปเข้าเวรก่อน เอ่อ มีเรื่องอันใดก็ไปตามข้าได้นะ ไม่ต้องเกรงใจ ข้าเข้าใจแล้ว พี่ชายเซียวเดินระวังด้วย ลินซี่อิงส่งเซียวเหวินที่หน้าประตู จากนั้นก็กลับไปหาจิ้นหลงในห้อง เจ้าทำถ้วยแตกอีกแล้ว นางพูดพลางก้มเก็บเศษถ้วยจะได้ไม่เดินเหยียบภายหลัง ข้าขอโทษ ข้าแค่ตกใจที่อยู่ๆชายผู้นั้นมาเสนอตัวให้ท่านก็เท่านั้นเอง เด็กชายพูดด้วยน้ำเสียงรู้สึกผิด แต่แววตากลับมีความโกรธเคือง เมื่อวานชายผู้นี้ด่าทอเขาว่าเป็นสามีเลวบัดซบ เขายอมรับได้และไม่คิดแม้แต่จะตอบโต้ แต่ถ้ามันคิดจะฉวยโอกาสเข้ามาเป็นสามีคนใหม่ของหลินซีอิง เขาไม่มีทางยอมเด็ดขาด เขาเสนอตัวแล้วอย่างไรข้าจำเป็นต้องรับหรือ ลินซี่อิงถามโดยไม่ได้นึกตะขิดตะขวงใจใดๆที่จินหลงดูเหมือนจะเข้าใจถึงสถานภาพของนาง ทั้งที่นางไม่เคยบอกเขา เพราะนางรู้ว่าเขาฉลาดเกินเด็ก คงคาดเดาได้จากการที่เห็นนางอยู่คนเดียว หรือไม่ก็เข้าใจจากที่ได้ยินนางกับเซียวเหวินพูดคุยกัน อืม พี่สาวไม่ต้องรีบหรอก เอาไว้ข้าจะเป็นคนดูแลพี่สาวเอง เจ้าน่ะหรือ ลินซี่อิงเอียงคอมองมาด้วยแววตาไม่คาดหวังเลยแม้แต่น้อย และนั่นทำให้หานจือหลงรู้สึกหน้าชาขึ้นมา จริงอยู่ที่นางไม่ได้คิดลึกซึ้งอะไร ในเมื่อเขาในร่างนี้เป็นเพียงเด็กที่นางไม่รู้จักมาก่อน แต่ถึงจะเข้าใจเช่นนั้น แววตาไม่คาดหวังของนางกลับทิ่มแทงใจเขาอยู่ดี เข้าใจไปว่าหากเขาในฐานะหลงอ๋องมายืนอยู่ตรงหน้านาง นางก็คงไม่คาดหวังสิ่งใดจากตัวเขาแล้วเช่นกัน เพราะก่อนหน้านี้เขาไม่เคยอยู่ข้างนางเลยสักครั้ง ข้ารู้เจ้าอาจจะไม่หวังในตัวข้า แต่ข้าจะแสดงให้เห็นว่าข้าสามารถดูแลเจ้าได้ และจะไม่ทอดทิ้งเจ้าแน่นอน หานจื้อหลงพูดออกมาด้วยแววตาแน่วแน่ ลินซีอิงนิ่งตะลึงกับท่าทางของเขา แต่แล้วก็ยื่นมือมาลูบหัวแล้วคลี่ยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน เช่นนั้นก็ต้องรบกวนเสี่ยวหลงคนเก่งแล้ว อืม วางใจเถอะ ตอนแรกหานจื้อหลงจะยืนกรานว่าตนไม่ใช่เด็ก ไม่จำเป็นต้องมาทำเป็นคล้อยตามเพื่อเอาใจเขา แต่นึกขึ้นได้ว่าร่างนี้เล็กจ้อยเกินไป เปล่าประโยชน์ที่จะแสดงออกมาเช่นนั้น จึงยอมยอมเป็นเด็กดี ปล่อยให้นางลูบหัวไป และตั้งมั่นในใจว่าจะพิสูจน์ตัวเองให้นางเห็นในภายภาคหน้าต่อไป ตอนที่สิบเก้า เรียนรู้เพื่อนาง เจ้า เจ้ารู้หรือไม่ หลงอ๋องน่ะมี สองเท้าของหลินซีอิงชะงักทันทีที่ได้ยินคนในร้านขายข้าวสารพูดถึงเรื่องหลงอ๋องขึ้นมา จากนั้นก็รีบเปลี่ยนทิศเดินไปอีกทางทันที นางตั้งมั่นที่จะไม่รับรู้เรื่องราวใดๆเกี่ยวกับหลงอ๋องอีก เมื่อไม่รู้ก็ไม่มีหลงอ๋องเข้ามาในห้วงความคิด และสักวันนางจะไร้ความรู้สึกต่อเขาอย่างแท้จริง กระทั่งความรู้สึกหน่วงในอกยามที่นึกถึงการกระทำไร้ใจของเขาในชีวิตก่อนก็จะไม่เกิดขึ้น น่าเสียดาย เพราะนางเลือกเช่นนั้น นางจึงไม่รู้ว่ามีเรื่องราวบางอย่างที่ไม่เหมือนในชีวิตก่อนเกิดขึ้น และไม่ได้ยินประโยคที่ผู้คนพูดกันประมาณว่า หลงอ๋องมีโอรส ตอนนี้โอรสของหลงอ๋องหายไปจากวัง ว่ากันว่าถูกโจรร้ายลักพาตัวไป นางจึงพลาดโอกาสที่เชื่อมโยงตัวตนที่แท้จริงของจินหลงกับโอรสของหลงอ๋องไป สุดท้าย ลินซี่อิงเดินกลับมาบ้านด้วยความรู้สึกไม่สู้ดีนัก นางมัวแต่เลี่ยงการรับรู้เรื่องของหลงอ๋องจนไม่ได้ข้าวสารกลับมา ฉะนั้นวันพรุ่งนี้จะต้องเสียเวลาไปตลาดอีกรอบ พี่สาวกลับมาแล้วหรือ เสียงเล็กทักขึ้น ทำให้นางปล่อยวางความรู้สึกที่ไม่ดีนั้นไป แล้วหันกลับไปยิ้มให้เด็กชาย อืม แต่ไม่ได้ข้าวสารมาพรุ่งนี้ต้องไปใหม่ ข้าไปแทนพี่สาวก็ได้ เจ้าเพิ่งหายอย่าฝืนทำอันใดเกินตัวจะดีกว่า ลินซี่อิงส่ายหัวปฏิเสธ ผ่านมาสิบวันแล้ว จินหลงอาการดีขึ้นมาก สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างปกติ บาดแผลเริ่มแห้งและตกสะเก็ด จะมีก็แต่แผลใหญ่ๆบางจุดที่ยังต้องคอยทำความสะอาดและใส่ยาไปอีกสักระยะ ข้าหายดีแล้ว พี่สาววางใจเถิด หายดีอันใด ไหนมาดูใกล้ๆสิ เฮ้ย ดูเหมือนแผลพวกนี้จะกลายเป็นแผลเป็นเสียแล้ว ลินซี่อิงส่ายหัว แม้แผลของเด็กชายจะเริ่มแห้งแล้ว แต่มันกลับดูนูนขึ้นกว่าตรงบริเวณผิวเรียบๆ โดยเฉพาะที่ใบหน้ามันดูร้ายแรงมาก จนนางมองแทบไม่ออกเลยว่าใบหน้าเดิมของเด็กคนนี้เป็นเช่นไร เจ้า เอ่อ พี่สาวคิดว่ามีแผลเป็นแล้วน่ารังเกียจหรือไม่ ไม่หรอก ผู้ชายมีแผลเป็นดูน่าเกรงขาม ไม่น่ารังเกียจหรอก เช่นนั้นแสดงว่าพี่สาวไม่รังเกียจแผลเป็นของข้าใช่หรือไม่ พอเด็กชายถามเช่นนี้ ลินซี่อิงก็รู้สึกสะท้านในอก จึงลูบหัวปลอบประโลมไป เขาเป็นเด็กดีเช่นนี้ แต่สวรรค์กลับส่งบททดสอบใหญ่หลวงมาให้ เขาต้องสูญเสียครอบครัว ถูกตามฆ่า และยังต้องมาเสียโฉมอีก จริงอยู่ นางบอกว่าผู้ชายมีแผลเป็นน่าเกรงขาม แต่จะมีหญิงใดยินดีแต่งกับชายที่มีแผลเป็นทั้งหน้าเล่า ยิ่งนางมอง ก็ยิ่งรู้สึกเห็นใจเขา วางใจเถิด ข้าไม่มีทางรังเกียจเจ้าหรอก หากพี่สาวไม่รังเกียจ ข้าก็ไม่กังวลอันใดกับแผลเป็นพวกนี้หรอก เขายิ้มออกมาอย่างโล่งใจ และนั่นทำให้ใจของหลินซีอิงอ่อนยวบลง แผลเป็นก็ใช่ว่าจะรักษาไม่ได้ เอาไว้พี่สาวคนนี้จะทำยารักษาแผลเป็นให้เจ้าเอง นางมีสูตรอยู่ เพียงแต่สมุนไพรที่จะนำมาใช้ มันเป็นสมุนไพรที่ขึ้นอยู่ในเมืองทางใต้ ทางแถบนี้ไม่มี นางจึงยังไม่สามารถทำได้ในตอนนี้ เอ๊ะ พี่สาวปรุงยาเป็นด้วยหรือ หานจื้อหลงถามขึ้นอย่างแปลกใจ ถึงนางจะพูดเรื่องสมุนไพรอยู่บ่อยๆ แต่เขาคิดว่านางแค่เก็บสมุนไพรขายเท่านั้น ใช่ ข้าพอมีความรู้ด้านนี้อยู่บ้าง ยาที่ใช้รักษาเจ้าก็เป็นยาที่ข้าปรุงขึ้นมาเองทั้งนั้น อ่า พี่สาวเก่งกว่าที่ข้าคิดไว้มากเลย เขาไม่รู้มาก่อนเลยว่านางมีความสามารถเช่นนี้ พอได้ใกล้ชิด เขาก็รู้สึกว่านางเหมือนหนังสือที่ไม่เคยอ่านมาก่อน พอได้อ่าน เขาก็รู้สึกเหมือนว่าได้เปิดหูเปิดตาครั้งใหญ่เลยทีเดียว ใช่ ข้าเก่งกว่าที่เจ้าคิดเอาไว้มาก ฉะนั้นวางใจเถิด ข้าเลี้ยงเจ้าได้แน่ๆ ข้าไม่ให้พี่สาวเลี้ยงข้าหรอก ข้าเองก็สามารถทำงานทำการได้ ก็ได้ก็ได้ เจ้าทำงานทำการได้ เอาไว้ข้าจะสอนให้เจ้าปรุงยาก็แล้วกัน เจ้าจะได้ช่วยข้าหาเงินได้ ตกลง หานจื้อหลงพยักหน้ารับทันที มา เจ้ามานั่งดื่มชาเป็นเพื่อนข้าก่อนดีกว่า ข้าเพิ่งกลับมาจากตลาดกระหายยิ่ง ได้ ข้ารินชาให้ท่านเอง แต่ว่า พี่สาวท้องเช่นนี้ดื่มชาบ่อยๆจะดีหรือ ข้าได้ยินหมอผู้หนึ่งพูดว่า คนท้องไม่ควรดื่มชามากเกินไปนะ หานจื้อหลงพูดด้วยความเป็นห่วง ไม่ต้องกังวล ชานี้เป็นชาสมุนไพรบำรุงครรภ์ <coughs> ข้าดื่มมันเข้าไปแล้ว หานจื้อหลงสำลักออกมาทันทีที่ได้ยินว่าเป็นชาบำรุงครรภ์ ทำเอาหญิงสาวหัวเราะคิกคักออกมา วางใจเถิด ผู้ชายก็ดื่มได้ เฮ้ย หานจื้อหลงถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก จากนั้นก็ดื่มชาไปมองคนตรงหน้าไป พี่สาวเคยคิดจะกลับบ้านไปหาสามีบ้างหรือไม่ เขาถามขึ้นหลังจากจ้องนางอยู่พักหนึ่ง วันก่อนเจ้าก็น่าจะได้ยินที่ข้าพูดกับพี่สาวเมืองแล้ว เขาไล่ข้ามา ข้าจะกลับไปหาเขาได้อย่างไร ลินซี่อิงตอบกลับหลังจากที่นิ่งเงียบไปหลายอึดใจ นางพยายามจะหยุดนึกถึงชายผู้นั้น แต่ยิ่งเลี่ยงก็เหมือนจะยิ่งมีเหตุให้นึกถึงอยู่ดี ถ้าเขาสำนึกผิด เขาขอโทษท่าน ขอโอกาสจากท่าน พี่สาวจะยอมให้อภัยให้โอกาสหรือไม่ ข้าไม่ได้โกรธอันใดเขาหรอก พอได้ยินเช่นนี้ดวงตาของหานจือหลงก็เป็นประกายระยิบระยับตื่นเต้นขึ้นมาทันที เช่นนั้น เพียงแต่คงกลับไปเป็นสามีภรรยากันเช่นเดิมไม่ได้อีก ประโยคต่อมาของนางทำให้ใจที่พองโตของหานจื้อหลงก่อนหน้าห่อเหี่ยวลงทันที เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนเลวมากใช่หรือไม่ จริงๆในสายตาข้าเขาก็ไม่ได้เป็นคนเลวหรอก ท่านคิดว่าเขาไม่เลวจริงๆหรือ อืม เขาไม่ได้เลว เขาแค่โง่ เมื่อนางมองทุกการกระทำของหลวงอ๋องด้วยเหตุและผลโดยไม่ใช้อารมณ์ นางก็เข้าใจทุกการกระทำของเขา เขาไม่ใช่คนเลว ไม่ใช่คนร้ายกาจ เขาเป็นเพียงคนโง่ โง่ที่ฟังความข้างเดียว ไม่เคยฟังนาง ไม่เคยรับรู้ว่านางเป็นผู้จริงใจกับเขามากที่สุด ไม่เคยคิดจะหลอกลวงเขา และเพราะเขาโง่นี่เอง จากที่นางเคยพยายามใช้ความจริงใจเข้าแลก ก็เปลี่ยนมาเป็นร้ายกาจ แก้แค้นได้ก็แก้แค้น ช่วงชิงได้ก็ช่วงชิง ทำลายได้นางก็ทำลาย แค่โง่แค่นั้นหรือ อืม แต่ตัวข้าอาจจะโง่ยิ่งกว่า ยายพี่สาวจึงตัดสินตัวเองเช่นนั้นเล่า เพราะข้ารักคนโง่ ทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อคนโง่ เจ้าคิดว่าคนโง่จะเห็นค่าของข้าหรือไม่เล่า คำถามนี้ทำให้หานเจอหลงหน้าชา ใช่ เขาไม่เคยเห็นค่าของนาง และถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ต้องมากลายร่างเป็นเด็กเช่นนี้ เขาก็คงหูหนวกตาบอดต่อไป ข้าสูญเสียสิ่งสำคัญไปมากมายเพื่อคนโง่ นี่ไม่เท่ากับว่าข้าโง่ยิ่งกว่าหรือ ลินซีอิงยิ้มหยันตัวเอง สุดท้ายนางต่างหากที่เป็นคนโง่งมที่สุด เพราะทุกอย่างที่นางทำลงไปไม่ได้ทำให้นางชนะ ในทางกลับกันนางกลับต้องสูญเสียทุกอย่าง กระทั่งลูกชายก็ต้องมาตายเพราะนาง ไม่ พี่สาวอย่าปรามาสตัวเองเช่นนั้น พี่สาวไม่ได้โง่เลยสักนิด ก็ตอนนี้แหละที่ไม่โง่แล้ว ฉะนั้นเรื่องระหว่างข้ากับสามีเป็นไปไม่ได้อีก สายน้ำไม่มีวันหวนคืนเช่นไร ข้ากับเขาก็ถือว่าเป็นเช่นนั้น เส้นทางใครเส้นทางมัน ไม่ต้องเดินร่วมทางกันอีก นางโชคดีที่สวรรค์เมตตามอบโอกาสให้กลับมาแก้ไข ฉะนั้นในคราวนี้ นางจะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง เรื่องระหว่างนางกับหลงอองให้จบแค่ตรงนั้น ถือว่าตายจากกันไป นับจากนี้นางจะทุ่มเทเลี้ยงดูซีเฉิน ลูกของนางให้มีความสุข ให้มีชีวิตที่ดีเท่านั้น อืม ข้าเข้าใจแล้ว หานจื้อหลงพึมพำตอบรับออกไป ก่อนหน้านี้เขาเคยมีความคิดจะบอกความจริงกับนางเรื่องตัวตนที่แท้จริงของเขา แต่ในเมื่อนางมีความเด็ดขาดที่จะตัดเยื่อใยกัน เขาก็ไม่สามารถบอกออกไปได้ ก็ว่าถ้านางรู้เรื่องทั้งหมด จะไล่เขาออกไปแล้วไม่มีโอกาสได้ดูแลนางกับลูกอีก เด็กชายตัวน้อยลอบเอามือกุมหัวใจตัวเอง ความโง่ของเขาทำร้ายนางไปมาก ไม่แปลกที่นางจะเสียความรู้สึกดีๆที่มีให้ไป ไม่แปลกที่นางจะเลิกให้ความสำคัญ เลิกคาดหวังในตัวเขา เขาเข้าใจและควรจะยอมรับความจริงข้อนี้ แต่เขารู้สึกสูญเสียและเจ็บปวดเหลือเกิน เป็นอันใดไป เจ็บแผลหรือ หญิงสาวหันมาถามด้วยความเป็นห่วง หานจือหลงได้สัมผัสกับความเอาใจใส่ที่แสนจริงใจของนาง ก็รู้สึกยากที่จะตัดใจได้เหลือเกิน นางไม่ให้ความสำคัญแล้วอย่างไร นางถอดใจแล้วอย่างไร เขาสมควรยอมจำนนหรือ ไม่ควร เขาไม่ควรยอมปล่อยให้มันเป็นไปเช่นนั้น เขาควรจะเป็นฝ่ายเริ่มทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อนางและลูกบ้างถึงจะถูก ไม่ได้เจ็บ แค่ตึงๆแผลนิดหน่อยเท่านั้น เช่นนั้นไปนอนพักเถิด ถ้าข้าไปนอน พี่สาวจะทำอะไรต่อหรือ ข้าตั้งใจว่าจะเข้าครัวไปทำอาหารเย็น เช่นนั้นข้าไม่ไปนอนดีกว่า ข้าอยากช่วยทำอาหารด้วย แต่งานครัวเป็นงานของสตรีนะ เจ้าอยากทำจริงๆหรือ ข้าอยากทำ คือความจริงแล้วข้าทำไม่เป็นหรอก แต่ข้าอยากจะฝึกเอาไว้ หานจื้อหลงพูดอย่างกระตือรือร้นทันที เขาตั้งใจแล้วว่าจะทำให้นางเห็นความจริงใจของเขาตั้งแต่ในร่างนี้เลย ฉะนั้นต่อให้ทำงานของสตรี แต่เพื่อนางแล้ว เขายินดีทำ ไม่คิดเล็กคิดน้อยใดๆทั้งสิ้น จากวันนั้นหานจื้อหลงก็ฝึกทำหลายอย่าง กระทั่งเย็บผ้าเขาก็ฝึก แม้จะไม่ได้ประณีตนัก แต่ก็นับว่าใช้ได้ หลี่ซีอิงจึงประทับใจในตัวเขาเป็นอย่างมาก ที่เขาเรียนรู้ได้ไวเกินเด็กทั่วๆไป ข้าเย็บฟูกรองเปลให้เจ้าแล้วตัวเล็ก เขายื่นฟูกนอนของทารกให้กับหลินซีอิง ให้ลูกข้าหรือ อืม ฝีเข็มอาจจะไม่ประณีตนัก แต่ข้าตั้งใจทำเพื่อเจ้าตัวเล็ก พี่สาวโปรดรับเอาไว้เถิด ข้ายอมต้องยินดีรับเอาไว้อยู่แล้ว ขอบใจเจ้ามาก เมื่อเขาเติบโตขึ้น ข้าจะสั่งสอนให้เขาเป็นพี่น้องที่ดีกับเจ้า <laughs> พี่น้องที่ดี หานจื้อหลงหัวเราะแห้งๆกับคำว่าพี่น้อง เขาเป็นบิดาต่างหากเรา แต่เอาเถิด ร่างเล็กจอยขนาดนี้ พูดไปนางจะเชื่อหรือ แต่ถึงเชื่อก็ไม่ควรพูด นางยังเจ็บช้ำกับการกระทำของเขามามาก คือรู้ว่าตัวตนจริงๆของเขาคือหลงอ๋อง นางคงไม่ยอมให้เขาอยู่ใกล้ชิดกับนางเช่นนี้แน่ๆ นางเย็บผ้ามาทั้งวันแล้วไม่เบื่อบ้างหรือ ออกไปวิ่งเล่นกับเด็กๆคนอื่นที่ตลาดบ้างก็ได้ ไม่ ข้าไม่อยากไปวิ่งเล่นหรอก พี่สาวกำลังจะซักผ้าไม่ใช่หรือ ข้าจะช่วยท่านเอง ไม่ต้องหรอก ข้ายินดีทำ แม้นางจะบอกว่าไม่ต้อง แต่หานจือหลงในร่างเด็กตัวน้อย กลับหันไปหอบผ้ากองโตขึ้นมา และชิงวิ่งไปที่บ่อน้ำซะก่อน ลินซี่อิงมองแล้วส่ายหัวทั้งระอาทั้งเอ็นดู ผ้ากองนั้นสูงท่วมหัว แต่เด็กชายกับใจใหญ่หอบไปจนถึงบ่อน้ำได้ มาข้าตักน้ำเอง นางเดินตามไปและยื้อถังน้ำมาจากมือเล็กๆนั่น ข้าตักเองได้ เจ้าตัวเล็กแค่นี้ ถ้าล่วงตามถังน้ำลงไปจะเป็นอย่างไร ลินซี่อิงไม่พูดเปล่า หย่อนถังที่ผูกเชือกลงไปแล้ว พอเห็นว่าถังมีน้ำเต็มแล้ว นางก็ดึงขึ้นมา เจ้าไม่ควรทำเช่นนี้ หานจื้อหลงดุนางเสียงดังขึ้นมาทันที ทำไมเล่า ข้าตักน้ำผิดตรงไหน ผิดที่น้ำเต็มถัง มันหนักเกินไปสำหรับคนท้องแก่เช่นเจ้า เขาจ้องนางด้วยแววตากดเคือง แต่ทว่าความโกรธเคืองนั้นเกิดขึ้นเพราะเป็นห่วงนาง นั่นสินะ ข้าไม่ควรยกของหนักเกินไป เพราะนางมีกำลังภายใน เรื่องยกของหนักๆทั้งที่มีครรภ์ไม่ถือว่าเป็นเรื่องเสี่ยง แต่นางยังไม่พร้อมที่จะบอกความลับแก่จินหลง จึงคิดว่าจากนี้ไปจะระวังให้มากขึ้น มาข้าตักเองดีกว่า แต่ข้าอาจจะตัวเล็ก แต่นั้นไม่ใช่ปัญหา ข้าตักขึ้นมาทีละน้อยๆได้ พูดจบเขาก็ยื้อถังไปตักเอง เพราะเขาต้องตักทีละน้อยๆ จึงต้องใช้ความเพียรอยู่พักหนึ่ง กว่าจะได้น้ำเต็มถังมาล้างผ้า หลินซี่อิงมองทุกการกระทำแล้วคลี่ยิ้มออกมา มีคนคอยใส่ใจขนาดนี้ ใจของนางรู้สึกพองโตขึ้นมาไม่น้อยเลย